เล็ก ผมเลี้ยงหาเล็กก็ไม่เจอนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมนด NOT นะ วันนี้ผมก็ได้มาในสถานที่ที่แบบว่าเออครั้งแรกใช่ไหมทุกคน ผมได้ข่าวนะ ครั้งแรกเนี่ยผม กำลังจะไปที่ชายแดนนะ ฝั่งพม่านะทุกคนกำลังขับรถไปนะ แต่ก็ดันได้ข่าวว่าแดงได้หายตัวไปนะ มีโจรหรือว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน ก็จับตัวแดงไปนะทุกคน ผมก็กำลังจะไปก็ต้องรีบตีรถกลับมาเพื่อตามกลับมาตามหาแดงนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนได้ตามหาแดงหรือยังนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มาคนเดียวนะ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยได้หาแดงยังถ้าหานี่ก็ดีนะ แต่ถ้าไม่หานี่ก็ แย่นะทุกคน แต่ผมว่าเขาน่าจะหากันนะ พวก เล็กพวกอะไรพวกนี้ก็น่าจะหากันนะ ผมว่านะทุกคน ก็น่าจะตามหากัน เพราะว่าเพื่อนหายเพื่อนหายนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะทุกคน เราก็เต็มตัวหากัน แต่นี่ผมก็น่าจะ ในสถานที่นี้นะทุกคน ก็จากที่ดูๆก็น่าจะเป็นสถานที่แบบ พวกนี้นะทุกคน เพราะว่า แถวนี้มันเป็นทางที่อันตรายอยู่ด้วยนะทุกคน ผมก็เลยแบบเออมาตรงนี้ดีกว่านะ ผมก็เลยแบบไม่ขึ้นไปฝั่งชายแดนแล้วเลยลงมาหาแดงเลยดีกว่านะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเจอแดงหรือเปล่า หรือว่าไม่เจออะไรพวกนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาคนเดียวนะ ก็คือผมรีบมานะ ผมตีรถกลับมาเลยนะทุกคน ตีรถกลับมาเลย ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะเริ่มตามหาแดงกัน เลยครับผมก่อนจะชมคลิปนี้ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะเจอแดงหรือไม่เจอแดงก็เนี่ยก็ต้องรอชมในคลิปเลยครับผม ที่ผมเคยมากับแดงบ่อยๆนะ ก็โทรหาแดงก็ไม่ติดเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ได้ข่าวว่าเพื่อนๆอ่ะเพื่อนที่อยู่กับแดงก็ได้ตามหาแดงนะทุกคน ก็เพื่อนๆก็ เหมือนจะยังหาไม่เจอนะ ก็ตอนได้ยินข่าวก็ตกใจมากนะก็อยู่ดีก็ โดนโจรหรือว่าโดนใครจับไปผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ต้องเดินก็ต้องระวังนะทุกคน เพราะว่ามีทั้งพวก สมิงก็โจรอะไรพวกนี้เยอะแยะหมดเลยนะ พอจอดรถไว้นะก็ต้องแบบ ล็อกล้อล็อกอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะทุกคน ตรงนี้มันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะ มันจะเป็นถ้ำ ใต้หินของสัตว์นะทุกคน วันนี้เดินไปได้หรือเปล่า มันจะเป็นแบบ ไผ่หนามนะทุกคน เดินมั่วก็ไม่ได้จะเหยียบเข้าเข้าเท้านี่ก็ เดี๋ยวเจ็บหนักอีกนะทุกคน แต่ผมตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเนี่ยเหมือนมีคนตามดูผมตลอดเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันมีสายตาคอยจับ จ้องหรือว่ามองผมอยู่ตลอดเลยนะทุกคน ผมก็เดินเนี่ยผมก็หามองดูรอบๆด้วยนะว่าเผื่อจะมีอะไรโผล่ พูดออกมาก็ เราไม่ทันตั้งตัวก็เราก็เดี๋ยวเราไม่ทันนะทุกคนผมก็เลยต้องมอง หาดูให้รอบๆไปก่อน ก็ตาเนี่ยก็มองทั่วเลยนะตอนนี้ เจอเนี่ยก็ถือเป็นเรื่อง ผมก็ขอว่า อย่าเพิ่งเป็นอะไรแบบ แต่แดงเขาแบบเป็นพวกใจสู้อยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะจับตัวเขา ไม่น่าจะจับตัวแดงไปง่ายๆนะทุกคน ผมว่านะ ก็ต้องมีสู้กันบ้างแหละกว่าจะได้แดงตัวแดงไปนะ ผมว่าแดงไม่ใช่ อะไรที่จะยอมที่จะยอมคนง่ายๆนะทุกคนที่จะยอมให้ใครไปจับง่ายๆนะ ไม่ก็อาจจะมี ไม่ก็ไอ้พวกนั้นอาจจะมีเยอะนะทุกคน อ๋อเพื่อนๆก็ตามหากันอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ย เหมือนรู้สึกว่า มันมีอะไรมองผมอยู่จริงๆนะทุกคน รู้สึกอะไรผมรู้สึกว่าผมขนลุกมากเลย ตอนเนี้ยนะ ก็เหมือนจะแบบ ความรู้สึกมันไม่เหมือนกับตอนที่ผมอยู่ ชายแดนคนเดียวนะทุกคน ความรู้สึกตอนนี้มันต่างกันนะเหมือนมีใครมองอยู่นะ ไม่น่าจะเป็นไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกเสือ ไม่ใช่เสือจะเป็นพวกสมิงหรือว่าไอ้ คนเล่นของอะไรอีกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ลมพัดแรงมากนะทุกคน ผมต้องเดินมาบอกไว้ก่อน ต้นน้ำ คือผมยังไม่เจอร่องรอยของแดงเลยนะ ไม่รู้ว่า จะต้องไปหาร่องรอยจากตรงไหนนะผมก็เดินมา ส่งส่งนะเผื่อแบบเจอร่องรอยไว้ก่อน นี่ก็หนามเยอะทุกคน เดินก็ต้องระวังเลย โอเคเดี๋ยวผม หาอะไรแบบ เดินหาให้ดูให้ทั่วแถวนี้ก่อนนะทุกคน ถ้าผมเจอร่องรอยอะไรก็ผมจะมาเปิดให้ทุกคนชมอีกทีนึงนะ แต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เดินมานะคือยังไม่เจอร่องรอยนะหรือว่ายังไม่เจอ เสียงอะไรที่มันแบบ ที่มันแบบชวนให้นึกถึงแบบให้ ให้รู้สึกไอ้นั้นนะแต่ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนมีอะไรมองผมอยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอหาร่องรอยอะไรสักพักนะทุกคน เมื่อกี้ผมก็ตามหาร่องรอยของแดงอยู่นะแล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือน เสียงแล้วเหมือนกับเป็นเสียงเล็กนะตะโกนแบบ สองสามทีนะทุกคน ก็มันตะโกนมาจากฝั่งข้างหลังนู้นนะทุกคนตอนนี้ผมก็ดูแบบ ดูลู่ทางอยู่ว่าตัวเล็กตะโกน เหมือนเหมือนให้ไปหาหรือเปล่าเหมือนเรียกผมนะ เหมือนเรียกผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยทุกคน ผมเจอคนนะผมเจอคน วิ่งมาจากเสียงวิ่งมาจาก ฝั่งที่ ฝั่งที่เล็กเรียกผมนะ ใครไม่รู้นะทุกคน ดูดิดูดิ คือมันวิ่งมาจากฝั่งที่เล็กเรียกพอดีนะผมหาฝั่งผมเดินมาอยู่เมื่อกี้นี้นะได้ยินเสียงเล็กตะโกนสองสามทีนะ เหมือนบอกให้จับให้จับอะไรไม่รู้นะทุกคนเหมือนเล็กบอก เล็กเจอแล้วนะทุกคน มันโดนอะไรมาไม่แน่ใจนะทุกคนดู มันโดนอะไรมาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า ใช่คนที่ จับแดงไปหรือเปล่านะทุกคน ผม แต่เล็กตะโกนบอกให้จับจับจับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะจะรอขอ นั่งดูสถานการณ์สักแป๊บนะ เหมือนมันนั่งพับเหมือนมันจะเจ็บมากนะเมื่อกี้นี้เหมือนมันโดนอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้ว่าเล็กได้ จัดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเล็กตะโกนเรียกเนี่ยให้จับไอ้ตัวไอ้คนนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน แต่คือเล็กตะโกนเมื่อกี้นี้คือดังมากนะทุกคน เหมือนแบบ ตะโกนเรียกเหมือนจะมี ผมได้ยินเสียงเหมือนชื่อผมนะทุกคน จะไงดีเราจะไปจับมันเลยดีไหม ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะทุกคน เอาให้แบบเอาไว้ชัวร์นะทุกคน มันลุกแล้วทุกคน เหมือนมันจะเจ็บหนักมากเลยนะ เหมือนมันเจ็บอะไรตรงแถวๆพวก หลังท้ายทอยมันนะทุกคน จะตามไปดูสถานการณ์ก่อน ตามไปดูมันเรื่อยๆเพราะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น คนที่จับแดงไปหรือเปล่า ถ้าใช่นี่ก็ เดี๋ยวรู้กันนะทุกคน ดูมันเจ็บเนี่ยผมสามารถจับมันได้ง่ายๆเลยนะ แต่รอมันนั่งพักอีกสักรอบนะทุกคน ผมจะไป จ้องไปจับมันข้างหลังถ้ามันนั่งพักอีกรอบหนึ่งนะทุกคน นี่เราก็จ้องมันตามไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ว่ามันไม่น่าทำอะไรได้แล้วทุกคน อยู่นิ่งแล้วนะ ตรงนู้นนะ ผมจะรอมันนั่งพักอีกทีนะ ไม่แน่ใจว่า ว่ามันน่าจะใช่มันน่ะไอ้พวกกลุ่มนี้หรือเปล่านะที่จับแดงไป ให้คิดยังไงมันก็น่าจะใช่นะเพราะว่า มันจะมีแค่กลุ่มนี้อย่างกลุ่มเดียวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะตามไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะนั่งพักรอมันเผลอแล้วเราจะแบบ เข้าไปจับมันเลยนะทุกคน โอ้เสียดายมากผมลืมเอาเชือกมานะทุกคน ต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อมัดมือมันนะทุกคน เดี๋ยวนี้ เหมือนมันกำลังหาที่พักนะทุกคน พักหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ผมรอมันพักอีกทีนึงนะ เพราะมันวิ่งมาจากฝั่งเล็กเนี่ยก็น่าจะเป็นฝั่งที่เล็กเจอ นั่งพักนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ หา ผมจะเข้าไป จับย่องจับมันจากข้างหลังนะทุกคน ไอเดีย ลองดูสถานการณ์ ผมหา แต่ผมจะถ้ามีกล้องไว้เนอะผมจะ จับมันได้ลำบากนะทุกคน เห็นไหมมันเหมือนมันนั่งพักอะไรเหมือนมันจะเจ็บมาจาก ว่าผมเดาๆน่าจะมาจากเล็กนะ และเดี๋ยวผมจะแอบจ้องไปนะทุกคน ว่ามันนั่งพักเนี่ยผมว่า น่าจะมี ผมไม่น่าจะเป็นไอ้คนที่จับแดงไปนะถึงว่า ถึงเล็กได้ตามจับมันอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมขอไป จัดมันเลยนะ เล็ก เล็ก เงียบ เล็ก ผมว่าน่าจะใช่นะทุกคน เชือก เชือกไม่ได้เอามานะ ไป โอ้ทุกคนผมเลี้ยงหาเล็กก็ไม่เจอนะ คือเนี่ยผมไม่ได้เอาเชือกมาทุกคนถ้าเอาเชือกมาเราก็จะมัดมันไว้ได้นะ ตอนนี้ผมไม่กล้าปล่อยมันนะทุกคน ผมกลัวมันวิ่งอยู่แต่มันเจ็บนะทุกคนผมดูจากร่องรอยแผลมัน เหมือนมันเจ็บมากนะ เจ็บ โอ้โหกล้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอ หาหาเถาวัลย์อะไรพวกนี้มัดมันก่อนนะทุกคน ผมได้มัดมันเสร็จแล้วนะ คือหาหา หาเชือกไม่เจอจริงๆนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเชือกมานะ ก็ตะโกนเล็กๆเมื่อกี้นี้ก็เล็กได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ ผมได้ทำการมัดมันไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะแพน หันกล้องไว้ให้ทุกคนชมนะ ทุกคน ผมว่าเป็นพวกแบบ คนประเทศเพื่อนบ้านทุกคน ดู น่าจะเป็นพวกประเทศเพื่อนบ้านนะผมหาเชือกไม่เจอผมเลยกระชาก ผ้าจากหัวมันมามัดหลังมันมามัดเลยนะทุกคนมันจะได้ไม่หนีทุกคน แต่เพื่อนเล็กเนี่ยคือยังไม่มาเลยนะ พอตะโกนเรียกไปสองสามทีไม่มีเสียงขานเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนเล็กมันหนีมาจากเพื่อนเล็กเนี่ยไม่รู้ว่า มันได้ทำอะไรเล็กหรือเปล่านะว่าไม่รู้ว่าเล็กจะเจ็บอะไรหรือเปล่านะมันถึงหนีออกมาได้ธรรมดาถ้าถึงมือเล็กเนี่ยมันจะหนี คือเล็กไม่ปล่อยออกมาง่ายๆนะผมว่าเล็กอาจจะโดนอะไรบางอย่างนะ เลยทำให้ มันหนีออกมาได้เนี่ยแล้วก็ผมตะโกนเรียกเล็กเมื่อกี้นี้ก็เล็กก็ไม่ตอบนะทุกคน หัวเป็นแบบคนบึกมากเลยนะทุกคน ดีที่มันเจ็บเมื่อกี้เนี่ยผมเลยแบบตะครุบหลังมันเลยนะแบบย่องเข้าหลังแบบล็อกอยู่เลยนะทุกคน มันเจ็บด้วยแหละมันเลยแบบ ไม่ขยับไปไหนนะทุกคน มันเจ็บด้วยอะไรประมาณนี้ เนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะรอแบบ รอรอตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะเพื่อไป เออ เพื่อรอเล็กนะทุกคนเผื่อเล็กจะกลับมานะทุกคน ผมว่าผมน่าจะรอเล็กไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่า ผมรอมาก็พักใหญ่แล้วเหมือนกันเล็กก็ยังไม่มาเลยนะทุกคนผมก็น่าจะต้องเอามันกลับไปที่หมู่บ้านก่อนนะเอาไปให้เอาไปประจานแล้วก็เอาไปไปแจ้งตำรวจเพื่อให้ตำรวจมาเอาตัวนะทุกคน ทุกคน เขาบึกมากนะถ้ามันไม่เจ็บนี่คือลำบากมากลำบากผมมากนะทุกคน ถ้าเจอเล็กเนี่ยเล็กก็ล็อกอยู่นะเพราะว่าผมตัวแห้งกว่าเล็กนะทุกคน นี่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวเอามันกลับไปที่หมู่บ้านเลยนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาที่หมู่บ้านแล้วนะผมก็ได้เอาไปที่เออเรียกอะไร ประชาคมของหมู่บ้านเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนั่นแหละผมเอาไปนู่นนะทุกคนมันก็ได้โดนพวกชาวบ้านนะตะลุมบอลเลยนะแล้วก็ตำรวจก็ได้มาเอาตัวมันไปแล้วนะทุกคน พอไปถึงมือตำรวจเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะพอผมไปถึงเนี่ยที่ที่ผมบอกไปก่อนเมื่อกี้นี้แล้วให้ คนในหมู่บ้านไปนะทุกคนแล้วก็ตำรวจก็ได้เอาตัวมาแล้วก็ผมก็ได้ทำการมาพักเพื่อกินข้าวอะไรพวกนี้ แล้วก็กะจะโทรหาเล็กอีกทีหนึ่งนะทุกคนถ้าโทรหาเล็กอีกทีก็ถ้าโทรติดเนี่ยเราก็จะไปหาแดงกันอีกรอบหนึ่งนะ พอไม่รู้ว่าตอนนี้แดงจะเป็นยังไงบ้างนะถ้าเจอก็ถือว่าดีนะแต่เล็กไม่รู้ว่าเล็กจะเจอหรือเปล่าถ้าเจอก็ถือว่าดีนะถ้าไม่เจอก็ต้องตามหากันต่อไปนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไว้ตรงนี้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องไปหาข้าวกินก่อนนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าจะหาแดงเจอหรือเปล่าโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม